I'm a dentist, do-loo-loo. Open your mouth, say ah. Time for us to clean your dirty teeth.
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูอ้อในห้องเรียนออนไลน์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้หน่วย โครงการปลาแสนสวยค่ะเด็กๆ โครงการปลาแสนสวยนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สิบ เรื่องเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเจอกันเรื่องที่หนึ่งกับเรื่องที่สองนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้ชื่อของปลาชนิดต่างๆนะคะ และก็การเจริญเติบโตของปลาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักปลากันก่อนนะคะ ปลาเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ ทั้งน้ำเค็มและก็น้ำจืด สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยครีบและกล้ามเนื้อของลำตัว บางชนิดมีเกล็ดปกคลุมลำตัว ปลาโดยทั่วไปนะคะ เคลื่อนไหวโดยใช้ครีบ โดยใช้ครีบบริเวณลำตัวและใช้ครีบบริเวณก้นสำหรับว่ายน้ำ ใช้ครีบบริเวณหูและใช้ครีบบริเวณก้น เคลื่อนไหวไปด้านหน้า ด้านหลังแล้วก็ขึ้นลงนะคะ ชื่อปลาชนิดต่างๆนะคะ ปลานะคะก็จะมีทั้งปลาน้ำจืดแล้วก็ปลาน้ำเค็มนะคะ ปลาน้ำจืดนะคะก็จะมีปลาดุก ปลาช่อน ปลานิล ปลาสวาย และก็ปลากรายแบบนี้เป็นต้นนะคะ ปลาน้ำจืดที่ครูอ้อกล่าวมาเมื่อสักครู่นะคะ เป็นปลาที่มีโอเมก้าสามสูงนะคะ มีประโยชน์มากๆนะคะ เด็กๆต้องรับประทานปลาให้มากๆนะคะ ต่อไปปลาน้ำเค็มนะคะ ปลาน้ำเค็มนะคะก็จะมีเช่น ปลาทู ปลากระพงขาว ปลาสี ปลาสีกุล ปลาอินทรี ปลาน้ำดอกไม้ ปลากระพงแดง ปลาดาบเงิน ปลากุเลา และปลาแป้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ ปลาน้ำเค็มที่ครูอ้อกล่าวมาเมื่อสักครู่นะคะ ก็ให้โอเมก้าสูงเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ การเจริญเติบโตของปลานะคะ ปลานะคะก็จะตั้งไข่ในท้อง เมื่อปลาตั้งไข่ในท้องแล้ว ปลานะคะก็จะออกลูกออกมาเป็นตัวอ่อน เวลาผ่านไป ตัวอ่อนนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นปลาที่ตัวเต็มวัยนะคะ ค่ะ เด็กๆได้รู้จักชนิดของปลาและก็รู้จักการเจริญเติบโตของปลาแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปครูอ้อจะพาเด็กๆนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆนะคะ เปิดแบบฝึกหัดมา เรื่องที่หนึ่งค่ะ ชื่อปลาชนิดต่างๆนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีปลาที่เหมือนกันกับปลาด้านซ้ายมือที่คุณครูกำหนดให้ เด็กๆดูแถวที่หนึ่งนะคะ เด็กๆเห็นปลานิลตัวสีดำๆไหมเอ่ย และเด็กๆมาดู ปลาตัวสีขาวที่ยังไม่มีสีกันนะคะ เด็กๆดูสิคะว่า มีปลาตัวไหนบ้าง ที่มีลักษณะเหมือนปลานิลตัวสีดำ ไหนเด็กๆลองสังเกตช่วยคุณครูสิคะว่า ตัวไหนเอ่ย ที่มีลักษณะเหมือนปลานิลที่อยู่ข้างหน้า ถ้าเด็กๆเจอแล้ว ให้เด็กๆระบายสีให้คุณครูเลยค่ะ ต่อไป แถวที่สอง ปลาทอง เด็กๆดูสิคะว่า ปลาทองเนี่ยมีสีอะไร เก่งมาก มีสีส้มกับสีเหลือง แล้วเด็กๆดูปลาที่อยู่ข้างในสิคะว่า ปลาตัวไหน ที่มีลักษณะเหมือนกับปลาทอง ถ้าเด็กๆเจอแล้ว ให้เด็กๆระบายสีให้คุณครูเลยค่ะ ต่อไป แถวสุดท้าย ปลาทู เอ เด็กๆดูสิคะว่า ตัวไหนนะ ที่มีลักษณะเหมือนปลาทู เด็กๆเจอหรือยังคะ เก่งมาก ถ้าเด็กๆเจอแล้ว ให้เด็กๆระบายสีปลาทูให้คุณครูเลยค่ะ ต่อไป เรื่องที่สองนะคะ การเจริญเติบโตของปลา คุณครูจะให้เด็กๆสังเกตภาพลำดับเหตุการณ์วงจรชีวิตการเจริญเติบโตของปลา แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นตามรอยปะ โดยเริ่มต้นจากจุดวงกลมสีแดงๆ เด็กๆมาดูในแบบฝึกหัดของเราสิคะว่า จุดวงกลมสีแดงๆเนี่ย อยู่ตรงรูปไหน เก่งมากเลยค่ะ จุดวงกลมสีแดงๆของเรานะคะ จะอยู่ตรงใกล้ๆกับภาพไข่ปลานะคะ ให้เด็กๆนะคะ เริ่มต้นจากจุดสีแดงๆ ตรงใกล้ๆกับภาพไข่ปลา แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นตามลูกศร มาหาภาพตัวอ่อนของปลา และก็ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นต่อไปหาตัวปลาที่ตัวเต็มวัย และก็ให้เด็กๆนะคะ ลากลูกศรต่อไปอีก จนไปหาภาพไข่ปลานะคะ เด็กๆทำแบบฝึกหัดให้ครูอ้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็หมดเวลาของครูอ้อแล้วนะคะ ครูอ้อก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
I'm a dentist, do-loo-loo. Open your mouth, say ah. Time for us to clean your dirty teeth.